พี่น้องครับวันนี้19พฤศจิกายนปี67นะ ไม่น่าเชื่อเลยว่าผ่านมา10กว่าปียังมีขบวนการพยายามที่จะฟอกขาวโครงการรับจำนำข้าว ก่อนที่จะพูดต่อนะฮะขอพี่น้องฟังคลิปสั้นๆนิดหนึ่งนะฮะนี่คือคลิปเก่า
ว่าเป็นข้าวที่ดีที่สุดในโลก ถามว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับข้าวตัวนี้ท่านประธานฮะ ขณะนี้ข้าวนี้อยู่ในโกดังรัฐบาลครับท่านประธานผมเจาะให้ท่านประธานดูขอกล้องโค้ด ท่านประธานดูนะครับ ท่านประธานครับผมเห็นแล้วน้ำตาแทบไหลฮะ
พี่น้องครับคลิปนี้เป็นคลิปตั้งแต่วันที่7กุมภาพันธ์ปี56ซึ่งผมได้ข้าวสารกระสอบหนึ่งจากจังหวัดสุรินทร์แล้วก็ไปเจาะเพื่อ มอบข้าวสารกระสอบนี้ให้รัฐบาลไปดำเนินการตรวจสอบโครงการรับจำนำข้าวว่ามันมีการทุจริตกลางน้ำนั่นคือการเอาข้าวไม่ได้มาตรฐานไปเก็บในโกดังรัฐบาล พี่น้องเชื่อไหมครับว่าเหตุการณ์ล่าสุดวันที่18พฤศจิกายนที่ผ่านมามีม็อบที่อ้างว่าตัวเองเป็นชาวนาไปยื่นเรื่องต่อผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์โดยอ้างว่าผมเอาข้าวที่ไปเจาะในสภาเมื่อ10กว่าปีที่แล้ว ทำให้ ข้าวของจังหวัดสุรินทร์เสียหาย สิ่งที่ผมแปลกใจมากคือวันนั้นตอนที่ผมเจาะกระสอบข้าวผมท้ารัฐบาลคุณยิ่งลักษณ์ให้ไปตรวจโกดังข้าวร่วมกัน ปรากฏว่ารัฐบาลไม่กล้า ไม่มีใครรับคำท้าและปล่อยให้เรื่องมันเงียบไป จนทั้งวันนี้ใครก็ไม่รู้มาบ่งบอกว่าข้าวในโกดังจังหวัดสุรินทร์ยังครบแล้วผมเอาข้าวกระสอบนั้นมาได้อย่างไร พร้อมเรียกร้องให้ผมเปิดเผยว่าเอาข้าวกระสอบนั้นมาได้ยังไงเพราะวันนั้นข้าวมันครบเขาอ้างว่าอย่างนั้น และเรียกร้องให้ผมขอโทษ ถ้าในเมื่อพวกท่านอยากทราบรายละเอียดผมจะเล่าให้ฟัง เหตุการณ์ตอนนั้นอย่างที่ว่าเกือบ12ปีมาแล้วผมอ้างเพียงแต่ว่า ผมได้รับข้าวมาจากพี่น้องชาวนา ผมอ้างแต่นั้นเพราะผมจะต้องปกป้องแหล่งข่าวของผมเกรงอันตราย แต่ผ่านมา12ปีผมเชื่อว่าทุกอย่างน่าจะซาซาไปเยอะแล้วผมได้ให้ฟังว่า วันนั้นพี่น้องชาวนาคนนี้โทรศัพท์มาหาผม แล้วเขาบอกว่าเขาสนิท กับคนที่ขับรถส่งข้าวเข้าไปในคลังหรือโกดังรัฐบาล เขาได้มีการพูดคุยกันเขาเชื่อว่ามันโกงกันเยอะมากมันแทนที่จะเอาข้าวขาวหอมมะลิอย่างดีไปเก็บในโกดังกับเอาข้าวเหลืองมีกลิ่นหืนไปเก็บในโกดัง พี่น้องชาวนาท่านนี้ประสานผม และประสานกับคนขับรถและเขาอ้างว่าเดี๋ยวจะนัดแนะวันเวลา ที่ รถคันนี้จะเอาข้าวไปส่งในโกดังรัฐบาลหลังจากที่มีการนัดหมายแล้วเนี่ยผมส่งคนขับรถไป ทีมรถที่ขนข้าวก็ประสานกับคนขับรถผมเขาอ้างว่าเขาจะถีบกระสอบข้าวลงข้างทางก่อน รถคันนี้เอาข้าวไปส่งในคลัง หลังจากนั้นแล้วก็มีการนัดแนะเวลานัดแนะจุดเป้าหมาย เพื่อเอาข้าวกระสอบนี้เข้ามาในกรุงเทพ เมื่อผมได้ข้าวกระสอบนี้เข้ามาในกรุงเทพด้วยหลักการคือเราต้องการไปยื่นกับนายกรัฐมนตรี เพื่อให้เขารับรู้ว่ามันโกงกันเยอะมากจนชาวนาคนขับรถเองก็ยังทนไม่ได้ ผมก็ปรึกษากับเพื่อนสสเอ๊ะเอาไงดี ทุกคนบอกว่าเอ้ยอย่าไปยื่นที่ทำเนียบรัฐบาลเลยเอาไปอภิปรายในสภาดีกว่าไปยื่นกระทู้สดเจาะให้ประชาชนได้เห็นและเอาข้าวกระสอบเนี่ยมอบให้กับประธานสภาเพื่อส่งต่อให้กับนายกรัฐมนตรี นี่คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทั้งหมด และอย่างที่ว่า เมื่อถึงเมื่อวานเนี่ยวันที่18พฤศจิกาพี่น้องชาวนาอ้างว่า ผมทำให้เขาเสียชื่อ ผมอยากจะย้ำนะครับพี่น้อง คนที่ทำให้ข้าวเสียชื่อจริงๆคือนักการเมือง พ่อค้าข้าวรายใหญ่ รวมทั้ง surveyor รวมทั้งเจ้าของคลังหรือแม้แต่เจ้าของโรงสีเพราะพวกนี้รวมหัวกันทุจริต สำหรับตัวผมเองเนี่ยผมตั้งใจที่เอาข้อเท็จจริงการทุจริตในโครงการรับจำนำข้าวมาตีแผ่ให้กับพี่น้องประชาชนได้รับทราบ ดังนั้นบอกพี่น้องชาวนานะครับว่าวันนี้ไอ้พวกทุจริตหรือโกงทั้งหลายถูกศาลฎีกานักการเมือง ตัดสินว่าทุจริตทั้งต้นน้ำกลางน้ำและปลายน้ำหลายคนติดคุกไปแล้วครับ และผมย้ำนะครับจุดยืนผมยืนเคียงข้างพี่น้องชาวนา ผมจะช่วยพี่น้องชาวนาในการเรียกร้องปรับโครงสร้างราคาข้าวเปลือกเพื่อให้ราคาข้าวเปลือกมันเป็นธรรมมากกว่านี้ ไม่ใช่ปล่อยให้พี่น้องชาวนาต้องลำบาก และบอกไปยังไอ้คนที่เขียนบทเพื่อฟอกขาวโครงการจำนำข้าว มันไม่มีทางที่จะฟอกขาวโครงการที่ได้เลยเพราะมันสกปรกเกินไปครับ